กราบสบายดีเจ้าค่ะ สบายดีนะคะ ตอนนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเจ้าค่ะ ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ก็ปล่อยๆ จ้า แต่มาตอนช่วงนี้แฮงอีหลีจ้ะ แฮงอย่างแฮงเลยจ้ะ อากาศน่านอนหลายจ้า มันฮ้อนมันอ้าวมาหลายมื้อแล้ว น้ำลงมาอย่างคักๆ เลยจ้า แป๊บเดียวนี่ แป๊บเดียวจ้า น้ำไหลหางรินละจ้า น้ำไหลหางรินแป๊บเดียวเนี่ย เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาแป๊บเดียวจ้า มากินข้าวพ่อใหญ่
เชิญแซ่บจ้า
ฝนตกสิไปขายไอติมนะจ๊ะ
สบายดี สบายดี สิไปขายไอติมมื้อนี้
ได้เช้าเลยเด้
สิไปขายไอติมแล้ว ปากซอง ปากซองมื้อนี้เนี่ย
สิเจิดไปยังฮอดปากซอง
ไปเจิดไปจะได้กันเนี่ย ขนมปังก็ สิเจิดแต่หม่องเก่า
เด้ ฝนเซาแล้ว ฝนเออมาแบบประมาณ 10 นาที
จากโรงงานมันตั้ง
มา มาจ้ะ กินข้าวจ้ะ
แค่กินกับกินกับ
กินข้าวกันเด้อจ้า ปิ้งเป็ดนะคะ กับปลาแดก
โอ้ย อาหารมันนะ
ปิ้งปลาแดก
รีมาอีหยังจ้า ไม่เห็นหน้าตั้งนานพี่น้อง
สบายดีไหม
สบายดีไหม
สบายดีปะลุงนะติ
สบายดี ฮะ สบายดี นกนก สบายดี
เออ
สบายดีเนี่ยแมว
เอ้ย สบายดี
มาเล่นพี่น้อง มาเล่น อ้าว ฝนหยุดตกปุ๊บผัดมาปั๊บ อันฝน อย่าบอกนะว่าฝนบ่ตกทางนั้น
ตกคือกัน
ตก ฝนตกเช้าใช่ไหมหมอ
ตกปูดโอดมาแป๊บเดียวเนาะ สิแฮงก็บ่แฮง
อยากมาเล่นจำนี้นั่น
อยากมาเล่นนำบ่ อยากกินขนมบ่ อยากบ่อยาก
เอาไหม
ฮะ
อยาก
อยากบ่อยาก
อยากว่าหนู
เอาเดี๋ยวอย่าอมมือเด้อ
ดี อยากมาเล่น
อมเด้อ พ่อบอก
อยากมากินขนม
ไหนใครอยากขนมเนี่ย
เพิ่นได้ผักอีหอมมาบ่ เฮิรนก็ผักอีหอม
บ่ เขาเจ้ากินอยู่ไปอัน
เออ ผักอีหอม
ต้นเขาเจ้าเอา
หน้าเขาเจ้าบ่
เออ
ผักอีหอมนึ่งกินพี่น้อง นึ่งกับจ้ำแจ่วจ้า นี่ค่ะ พอดีกำลังมา กำลังใบมันเท่านี้ เขากินซ้ำแล้วอ่อนหลายก็วันนั้น กลับได้แค่มดแดงมาอีกนะจ๊ะพี่น้อง ไปแย่ โอ้ มันเริ่มเป็นแม่เป้งแล้ว มันเริ่มเป็นแม่เป้งแล้ว หาขนมมากินก่อน ขนมไม่ง่ายไว้ใส่บุ นี่เด็กขนมปังนี่กล่องอยู่ กินบ่ กินข้าวแล้วมา กินข้าวกับหยัง
กินแล้ว
ฮะ
กินข้าวกับปลา
มาอีกแล้ว กินข้าวกับหยัง
บอกคนยังกินข้าวกับปลาสิ ปลาลูก
กำลังว่าสิลงไปสวน
อ๋อ
ไปหาปลูกผักปลูกหยังก่อน เขาใส่ปุ๋ยมะเขือโคตร เขาลงสวนเบิด กินข้าวเพิ่งแล้ว แล้วก็ลงสวน ยังบ่ให้เมือจ้า พาลงสวนก่อน เขาเรียกตั๊กแตนนั่น ตั๊กแตนบ่มี
อ๋อ
บ่ทันได้มาดอก กางมุ้งไว้ซื่อๆ จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา แล้วไฮ่แล้วนาก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้า เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน พวกเขาบ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้มีแนวเฮ็ดนะหาเนาะ
เอ้า
หาของป่าขาย
งามอีหลีเนาะ ผักอันนี้นะ
มื้อแลงสิกินหมูกระทะก็สิเลี้ยงหมูกระทะก็
งามค่ะ
สิเลี้ยง เออ ใช่แล้ว มื้อแลงจังเมือซะ นี่บ่ได้ นางปลูกพี่น้องอย่างงามเลยจ้ะ โหระพานางจ้ะ ผักบุ้ง ไปซื้อแต่ซี้นเนื้อแล้วก็แล้ว กินหมูกระทะจังเมือ นานๆ มาเทื่อ ฟ้าวอยู่แต่ว่าคือบ่ฟ้าว ฮะ
จะฟังเบิ่ง งามเนาะ ผักบัวละพานี่นะ
สิฟังเบิ่ง คันยากกับผัวเมือก็อยู่ พาลูกอยู่ซะก่อน ลงเล่นบ่ ลงเล่นบ่ เขาเด็กน้อยเขาเล่นซุมื้อ เขาปั้นเล่น ลงบ่ ต้องผู้ใหญ่แล้วพาเขาลง เด็กน้อยเขามาเล่นอยู่ซุมื้อ น้ำมัน แต่น้ำมันเลิก 5 เมตรพู้น
น้ำเลิก ย่านได้บ่อยากพากาลง ย่านมันอันหลุดมืออะนะ
บัดเมือจะเก็บเอาหมากถั่ว
เห็นแต่คลิปเจ้าอันขายหมากแตง <laughs> เบิ่งกับชุมคนไทยอะแหละ เขามักเบิ่งเนาะ
เออ ไปพู้นแหละ อันเห็นเขาเบิ่งบ่ เขาฮู้จักข่อย
เขาฮู้จัก เขาว่าบ่าวมีกับเจ๊อำมาลา เขาว่า
เพิ่นไปอัน <coughs> เผาอันน้องเขยอยู่
อยู่มุก
อยู่มุกดาหาร แล้วเห็นเขาเจ้าเบิ่งอำมาลาบ่
อ๋อ
แล้วเขาถามอยู่ว่าฮู้จักไผ อยู่ทางใด ฮู้จัก แล้วบอกว่า
ข่อยว่าใกล้บ้านข่อย ข่อยว่า ข้อยฮู้จักกับลาวอยู่ เออ เพิ่นว่า ข้อยน่ะมักเบิ่งเด้ เพิ่นว่า ข้อยน่ะมีแต่เบิ่งแต่ลาวดุไปหากินแต่เด็กน้อยสองคนน่ะ แฝดน่ะลาวว่า
สีมอนคอนไซ ไปพ้อ FC อำลาอยู่มุก
เอาไปเก็บเอาเด้อ
เก็บกินรถ
ยาวค่ะ ใส่นอกถั่วนะ
อันนี้บัดหมากถั่วปีเด้ เฮาปลูกยามนี่มันคือบ่อัน มันคือจะแข็งๆ บุ เนาะ จะแข็งๆ ได้ บ่คือบักถั่วฝักยาวเฮาใด นี่ เนื้อมันจะแข็งๆ มันหาวเบิดละ ถั่วอำมาลาปลูกจนว่า เขาเก็บดูอยู่ ในหาวเบิดละจ้ะ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อ กำลังออกดอกจ้ะ แล้วเบิ่งบ้งน่ะเด้ เข้ายอดมันเบิดละ บ้งมันเข้ายอดพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยจ้ะ ซุมื้อนะคะ บ่ได้หดหัวปอดหัวหญ้ามันจ้ะ เปิดน้ำถังลงมาจ้ะ เปิดน้ำใส่เลยจ้ะ เปิดน้ำใส่น่ะ ถ้าเฮาอันเฮ็ดเป็นคลองน่ะ เป็นคูน่ะ โอเคอยู่ เฮ็ดเป็นหุมคลุมนั่นนี่แล้วมันไปบ่ทั่วน้ำ หม่องงามหม่องบ่งามนะ หม่องบ่งามก็บ้งลงกินมาหยอบมาแหยด ตายหยอลงน้ำก็มี ได้บ่หลายต้นถึงนั้นนะ บ่ลองต้องแต่ง เพราะว่าเฮาปลูกหลายมันคั่วบ่ได้ คือของพ่อใหญ่สร้าง พ่อใหญ่สร้างเราปลูกให้หน้าเดียว ของเราอยู่สวนอยู่มื้อ
เพื่อเราสิออกจากสวน เจ้าเพิ่นบ่มีเวลาลงมาเบิ่งสวน แล่นขึ้นแล่นลงนี่ แล่นขึ้นนี่ แล่นเครื่องกัน เอาไป ลงมาดอกบ่ได้พอครึ่งชั่วโมง อยากลง ลงเลยน้ำไว้ เห็นบ่น้ำไหลนะ เห็นบ่ ปลูกบงนะ ยอดหนึ่งสี่โต ห้าโต โอ้โห
ต้องควนดินใส่ปุ๋ยค่ะ คุ้มละต้นสองต้น ต้นที่สองต้นที่สามก็มาหยอดดู ถ้าบ่ได้กินหมากหายพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วก็แดด นางก็สิไปหาปลูกผักก่อน ใส่ปุ๋ยผัก ใส่ขี้ฝุ่น ใส่ขี้หมูจ้ะ หลายคนก็ว่าให้สัมภาษณ์อันพ่อบ่าวขายไอติมนะ
เออ
พ่อค้าไอติมมาแล้วจ้า
เออ
หลายคนก็ให้สัมภาษณ์ มารับทั้งพ่อทั้งลูกไปขายจ้ะ พ่อก็ทั้งตะไปตะกี้นี่ อ่ะพ่อค้าซื้อหยังจ้าหลายคนก็ให้ถาม ซื้อหยังขอถามซื้อแน่
ว่า
ซื้อว่าบ่าวว่าจ้า จะคืออาย
สวัสดีพี่น้อง
ถอดหมวกดู
ถอดหมวกด้วยวะ
ไอ้อายกล้อง
อายก็
ก็
คนหล่ออยู่กำลังขายอีหยัง
เมื่อก่อนไปขายอยู่ไสมาขายอยู่ลาวบัดนี้
ฮะ
เมื่อก่อนขายอยู่ไส
อยู่ อุบล
อยู่อุบลนะคะ เมื่อก่อนขายของอยู่อุบลขายหยังอยู่พุ่น
ขายไอติม
อ๋อขายไอติมนี่แหละพี่น้องเพิ่นขายไอติมอยู่อุบลนะคะ คือได้กลับมาขายอยู่ลาว
ขายบ้านเฮาแหล้วจึงได้เงินเนาะ ขายในบ้านเฮาก็ได้เงินคือกัน
บัตรบริษัทเขาบริษัทบ่
อยู่พุ่นบ้านเช่าเขาซื้อเนาะ
ไอติมพี่น้องแล้วก็เลยมาขายอยู่พี่
ตัวอ้วนขนาดนั้นตะกี้คือเจ๊จอย
จ้อยบ่ตะกี้จ้อยบ่
อ้วนบ่
อ้วนฮะแล้วจนบ่อยากชื่อ
ได้เมียจักคนได้ลูกจักคนละสัมภาษณ์แน่
ให้ลูกคนนึงลูกชาย
ได้ลูกคนหนึงลูกชายเพิ่นใหญ่ละจักปีละ
ใหญ่แล้ว 4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีละ
ไปไหน
มาเล่น
มา
มาแต่เลยหมกแต่บุญนะ
มา30มื้อ
เออ
เออมาเลยก็มาขายแล้ว
เออ มาขายได้สี่มื้อนี้นี่
เออบ่ได้
มาแต่ไทยแล้วก็มาขายต่อเลยจะแม่นเราบ่ได้พัก
ยาก ยาก
ระหว่างอยู่พุ่นกับอยู่พี้อันใดขายดี
ให้เจ้าอันนี้มันก็
กำไรหลายกว่า พอปานกันเนาะ
แต่ว่าเฮาบ่ได้เสียค่าบ้านค่ารถเด้ ค่ารถเฮา บ้านเฮา
อยู่พี้บ้านเฮา เขาเฮาเนาะ
บ่ได้เสีย
อยู่พุ่นต้นเช่า เช่าอุปกรณ์
คือบ่มีเงินล่ะ
เช่าอุปกรณ์ขาย
มื้อนี้ให้แม่น้องเถอะ แม่น้องเมยออก อันนี้ก็ไปขายแต่ในงานเขา ไปมันทันเด้อ คนหลาย
โอ้ย พ่อใหญ่อันสิมาสร้างเอา สร้างเอาหมู่เวียก มันบ่แล้ว
พี่น้องพ้อง
พี่น้องพ้อง
ไปหันไปนี่ไป
งานยังพ้องบ่งาน
ลุงก็
ไอติม เอาลงทางแล้วไอติม
เรียบร้อย
เรียบร้อย ตักให้เด็กน้อยนี่ สามแก้วนี่ สามจอก
ฮะ
เดี๋ยวเลี้ยงไอติมเด็กๆก่อนนะคะ มาอีกแล้วค่ะ อีกพ่อค้าหนึ่งค่ะ
เออ พอดีแล้ว มันเกิดหันนั้นบ่อยากงาม
โอ้ บ่งาม
ตุ้ยโพด
มีสามเจ้ามารับเนาะ ไปแล้วเจ้าหนึ่ง เหลือสอง
70 70 ไว้ลูกยาก
ฟังแล้วว่ามันบ่แดด แดดบอกเขา
ตัวใหญ่เนาะ
เด้อ เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
มายายบ่มี
แล้วก็ว่าสิลกคลองแล้ว ร้านเคยอยากกินปลา มันบ่แดดเลย ถ้ามันไปมันแล้ว
ขายทั้งหมากพริก หยัง เด็กน้อยสามคนเขาเติงแล้ว แต่ปีแล้ว
เอาโอนมาให้
เขามี FC เขาเด้อ แฝดสองคนนี่ เอาตักมาให้เด็กน้อยไหม
ไอ้จอกยังก็บอกเราเต้
จอกห้านะ
จอกห้าสาม
ว่านจะลง
ห้าแก้วนะ
จอกห้า ห้าแก้ว
ว่านจะลงเท่าไหร่ ลงหลายประมาณ 7 โล 7 โล คือเบิดหลายเท่าไหร่วะ หมดพันกว่า ขายของหมด 2,000 อยู่วะ
เพิ่นใส่แก้วละ 10 หลายเนาะ แก้วละห้าหน่อย
นี่แก้ว 10
มันจังเบิดไวบ่
แล้วได้เฮือน
ขายเล็กน้อย 5 บาทนี่ ผู้ใหญ่บ่ขายให้โลด
เอามาเอาในโทรศัพท์นี่
เนาะ แม่นความ ผู้ใหญ่สิกินหยัง 5 บาท 10 บาท 10 บาท มันจังเบิดไว
บ่ตัดไปโลด บ่ตัดน้ำหยอกน้ำหมดแล้ว โอ้ย เด็กน้อยแล้วเขากิน 5 บาท จึก
ใช่ แต่พอข้าวเอาเป็นเนาะ
พ่อค้าหล่อ พ่อค้าหล่อก็ได้บ่ยอมเปิดหมวก หลายคนก็ถามว่า สัมภาษณ์ถ่ายพ่อค้าหล่อแนวซั่น ใส่นบเอาอย่างคัก
นบเอา
อันนี้เนี่ยค่ะ คาราเบล
เอาพ่อกับแม่เขาน่ะตักมานะ แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บสิ เบลเอาเบล
เขาก็เว้าอยู่เฮือนน่ะ
เบลเว้าเป็นได้อยู่เฮือนนะ
ผู้น้องสองคน
เว้าเป็น
มาแหลมแหลมแหลมบ่
เออ อยู่พี่ว่าบ่อยากเว้าคือเอื้อยแน่นี่ฮะก็เว้าแซ่บ คือว่า
อยู่ อยู่ กินหมูกระทะจังเมือบัดค่ำ
อยู่บ่
อยู่บ่อยู่
อยู่หัว อยากมาฝนตกก็อยากให้พามาตอนฝนตกวันเสาร์นี่ก็ได้แต่งก็อยากมาเลย
ตกบ่ตกก็แม่นเห็นแต่งเครื่องแม่น
อ่ะ เข้าสวนอีกก่อนเจ้าค่ะ ไปหาปลูกผักของก่อน พี่น้องจ๋า มาทางนี้สำหรับพาจากก่อนนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะ ขุดคุ้มดอกไม้ไว้กับบ่ทันปลูก สารสำนี่แหละพี่น้อง โดยสบายดีเจ้าค่ะ อีหยัง